สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในการดูดวงชะตารายวันนะประจำในวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2563 แรม 5 ค่ำเดือน 1 ปีชวดนะครับ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ แต่สามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ สวัสดีทุกๆคนนะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ บางคนนะครับก็มีโชค ถูกลอตเตอรี่นะ งวดนี้ของอาจารย์เนี่ยไปออกบนนะครับออกด้านบนไง 94 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ 94 นะไม่เป็นไรนะอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะ ที่จริง 84 เนี่ยมัน 8 อยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดนะราศีธนูใช่ไหมสีก็อยู่ที่ราศีกรกฎแต่ที่คำนวณนะ แต่ว่ามันไม่ได้โยกถึงกันมันไม่ได้ส่งกระแสถึงกันนะ คือถ้าจับคู่มารวมกันแสดงว่ามันอยู่ระดับต่ำมากนะ ประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์ 20-30% นะก็เลยไม่ได้ นะอย่าไปเลอะอย่าไปคิดมากแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ รอนิดนึงนะครับประมาณสัก วันสองวัน นะเดี๋ยวอาจารย์จะทำของวันที่16มกราคมให้ นะครับในดวงชะตาช่วงนี้งานเยอะมากเลยทำแทบไม่ทัน นะครับหลายคนมาสั่งบูชามหายานของปีใหม่กัน นะครับขอให้รอนิดนึง นะบางทีคุณอาจจะต้องรอ ประมาณสัก7วันนะเอาประมาณไว้ก่อนแล้วถึงจะทยอยที่จะจัดส่งไปรษณีย์ไปให้ นะครับทำไม่ทันจริงๆต้องขออภัยนะทั้งในเรื่องของการดูดวงชะตาอีกนะครับก็จองกันเนี่ยนะจะเต็มอยู่แล้วนะครับคิวจองก็ถึงมกรา แล้วนะ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะทำไม่ทันนะครับโอเค อันนี้นะ <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม5ค่ำความฝันจะเป็นจริงใน4วันข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นคุณฝันเลยก็จะเป็นจริงนะใน4วันข้างหน้านะครับสำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์มีทรัพย์มาก สระหัวใหม่ในวัน ศุกร์อยู่สุขเย็นใจนะครับตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์ก็จะเสียทรัพย์นะครับ โอเคอันนี้นะมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลย เซียมซีประจำในวันนี้นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้ใบที่37นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับไม่ได้มีอะไรที่แน่นอน นะ ไม่เป็นไปดั่งที่ท่านคิดนะครับท่านจะต้องตั้งจิตใจให้แน่วแน่มั่นคง นะจึงจะสามารถฝ่าฟันอันตรายต่างๆไปได้ให้ระวังในเรื่องของฟืนไฟให้มากด้วย ในเฉพาะในวันนี้ นะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังนี่ถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะมีโอกาสสมหวังแต่ถ้าเรื่องที่มันใหญ่ นะครับไม่ค่อยสมหวังเลยในดวงชะตา ในเรื่องของความรักนะครับท่านจะต้อง ท่านเนี่ยมีจิตใจไม่มั่นคงนะครับความรักของท่านก็ทำให้ไม่ราบรื่นไม่สมหวัง ธุรกิจการค้าการขายจะเกิดปัญหาอุปสรรค นะทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับ ในเรื่อง การงานนะในช่วงที่ถ้าคุณหางานทำเนี่ยยังไม่สามารถหางานทำได้ นะต้องรอไปก่อน ในด้านของคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆในวันนี้ท่านทำ ไม่ดีนะครับในเรื่องของคะแนนสอบไม่ค่อยดีนะ ในวันนี้นะครับ โอเคนะอันนี้บอกไปแล้ว มาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิดกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับแต่จะพยายามไม่เกิน20นาทีนะ เกินทุกทีเลย นะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะ วันนี้สีที่ควรเว้นเลยก็คือสีดำนะครับสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ควรเว้น1วันนะ สีที่ดีก็จะมีสีฟ้า สีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้น นะครับ สีที่ดีสุดเลยก็คือสีชมพูวันนี้สีชมพูดีสุดนะสีที่ รองลงมาก็คือสี ส้มสีหมากสุกได้อัญมณีก็คือโกเมนนะครับ สามารถใส่ได้นะทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวัน ออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตก นะเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ ครับ ดวงชะตาตามวันเกิดสำหรับคนที่ไม่ดีเลยก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะครับวันนี้ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคใดๆ นะครับควรอยู่นิ่งๆให้ระวังนะครับในสิ่งต่างๆโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคร้ายด้วยนะ เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณให้ดี นะครับอาจจะมีปัญหามีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารถือว่าดีสุดๆนะครับดาวอังคารเป็นดาวแห่งความขยันขันแข็ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลให้คุณขยันสุดตัวทำให้เต็มที่เลยโชคลาภคุณมาแน่นอนในวันนี้นะครับทำให้คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมีรายได้โชคลาภเข้ามาแบบ ง่ายๆด้วยกันนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยให้ระวังในเรื่องของด้านสุขภาพ ชีวิตคุณเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาปวดศีรษะบ่อย ความดันโลหิตนะเป็นอยู่โรคหัวใจเป็นอยู่ระบบเลือดเป็นอยู่ตะคริวโอ้ยเป็นบ่อย <laughs> เลือดตี ไม่เป็น เอามือเอามาพักไม่เป็น โรคไข้ต่างๆโรคปกตินะโรคไข้นะ ต่อมา คนที่เกิดในวันจันทร์ นะครับมาวันนี้คุณถือว่าคุณเนี่ยจะมีอำนาจนะ เพราะความ เป็นระเบียบของคุณเนี่ยจะทำให้เป็นที่เกรงใจ นะครับต่อคนรอบข้างนะได้รับการยกย่องนับถือ จากคนทั่วไป ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะครับ ส่งผลให้คุณจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงสัญญาเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์หลักฐาน บ้านที่อยู่อาศัยก็จะมีความมั่นคงที่ดีขึ้นการติดต่อเจรจาก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ วันนี้ถ้าคุณติดต่อเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองสบายๆเลยนะ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆต่อมาคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดี นะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะดาวส่งผลเนี่ยเพราะความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับ แล้วก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนทั่วไป หรือผู้ใหญ่ที่มีความรู้ ลักษณะเป็นคนที่ผิวขาวขาวเหลือง รูปร่างผอมนะใช้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะวันนี้เจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งตัวหรือการพูดคุยต่างๆเนี่ยพูดดี ก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่เชื่อถือในคำพูดคำจา ของเจ้าชะตาและในเรื่องของการเงินการทองก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยในวันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคเก่าๆที่มีเข้ามานะทำให้คุณมีความเครียดมีความกังวลนู่นนี่นั่น นะก็ต้องอดทนต่อไปนะในดวงชะตาของคุณ โอเค นะ มาถึง ช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันเลยนะครับ ในวันนี้อิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลเนี่ยนะครับ วันนี้ในด้านของการงานคุณมีเกณฑ์การที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน นะการติดต่อสื่อสารการเดินทางในด้านการงานก็ถือว่าจะมีความสนุกสนาน ดี ในเรื่องของการเงินเนี่ยบอกได้เลยนะครับ ถ้าคุณใส่ใจทำเต็มที่ ยังไงในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ก็จะมีเข้ามาเต็มด้วยเช่นกัน นะครับทำธุรกรรมกับธนาคารต่างๆเนี่ยนะก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของความรักของคุณก็ถือว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ นะแต่ว่าอาจจะเป็นในระยะสั้นเท่านั้น เวลาก็อาจจะประมาณ 3 เดือนในเรื่องของความรัก นะครับในดวงชะตาของคุณนะ อิทธิพลดาวจันทร์เนี่ยนะครับก็จะย้ายราศีเนี่ย ในวันนี้ช่วงตีสี่ สี่นาที ก็เข้าสู่ในราศีกรกฎนะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรเล็งชาวลัคนาราศี มังกรเนี่ยนะ จันทร์ก็เล็งกับพฤหัสนะพฤหัสจันทร์ปั้นตัวเป็นผัวเมียก็พอดีเป๊ะเลย นะอาจจะมีเกณฑ์การได้เสียกันก่อนแต่งงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็รักนวลสงวนตัวไว้บ้าง นะอย่าอะไรง่ายไปซะทุกเรื่องเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยนะ เขาผู้ใหญ่มักจะสอนว่าถ้าอะไรได้มาง่ายๆเนี่ยมันไม่ใช่หรอก ถ้าอะไรได้มายากนี่คือสิ่งที่คุ้มค่า นะครับคุณก็ต้องคิดว่า เอ๊ะถ้าได้มาไอ้คนนี้เนี่ยมันนอนกับเราง่ายจริงมันก็จะไปง่ายกับคนอื่นด้วยเช่นกัน นะครับก็เปรียบเป็นผู้หญิงชั้นต่ำนะประมาณนี้ นะครับ โอเคในดวงชะตานะคุณก็มีโอกาสที่จะรับการติดต่อสื่อสารต่างๆแล้วมีลาภปากเข้ามาในดวงชะตาด้วยนะครับ โอเค มา อันนี้จะมาพูดถึง ในเรื่องของ ลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลย นะครับในดวงชะตาวันนี้ในด้านของการงานชาวราศีเมษเนี่ยนะครับ ถือว่าคุณต้องใช้ความอดทนนะในการติดต่อสื่อสารในการทำงานเป็นอย่างมาก วันนี้คุณอาจจะได้รับแรงกดดันในเรื่องงานต่างๆนะครับมีเรื่องเสียเงินด้วยมีรายจ่ายนะ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายนะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภราศีพฤษภวันนี้ดวงคุณการงานไม่ดีมีเรื่องเสียหายให้ระวังนิดหนึ่ง นะครับแต่การเงินวันนี้ถือว่าดีมาก นะในดวงชะตาก็พอที่จะมีรายได้เข้ามานะครับระวังในเรื่องของหนี้สินด้วยนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ ดาวคนรักคู่ครองก็ดีในวันนี้นะนำโชคลาภมาให้ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยวันนี้เงินเข้ามาเต็มนะ ทำธุรกรรมก็ผ่าน แต่วันนี้คุณจะมีจิตใจที่โลเลไม่แน่ไม่นอน นะครับผีเข้าผีออกนะในดวงชะตาคุณโลเลนะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับค่อยเป็นค่อยไปแต่ในด้านของความรักเนี่ยก็ ความรักอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ นะในดวงชะตาของคุณนะครับ มีรายจ่ายมากครับอีกต่อมาชาว ลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยนะส่งผลวันนี้คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของการเงินดาวพระอาทิตย์ก็ยังอยู่ในภพปุตตะยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับยังพอที่จะมีรายได้หรือผลกำไรต่างๆเข้ามาบ้าง ในวันนี้นะ ต่อมาจะเลยชาวลัคนาราศี สิงห์ดาวการงานเนี่ยก็ยังเป็นเกษตรอยู่ นะครับในดวงชะตาถือว่าคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าขายที่ดินขายทรัพย์สินต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่วันนี้คุณอาจจะเจอคนที่ต่อรองราคา นะถ้าในวันนี้ถ้ามีใครเข้ามาก็อาจจะมีเกณฑ์การต่อรอง ด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้มีปัญหารูปปักสักใดๆนะครับ ต่อมาเลยอย่างรวดเร็วชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันดาวกัมมะอยู่ภพสหัชชะงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมสาธารณะคนทั่วไปกับคนเยอะๆนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณ วันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่าง นะชาวลัคนาราศีกัน นะครับอาจจะเป็นคนที่ถือตัวก็ได้ นะถือทำไมให้มันหนักวางไว้ วันนี้โชคลาภ ของคุณก็จะมีเข้ามาดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คือมีราศีตุลมาถามอาจารย์บอกอาจารย์ เห็นบอกว่าราศีตุลเนี่ยไม่ควรที่จะเสี่ยงโชค นะเพราะไม่มีโชคเป็นปีเนี่ย นะคือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือดาวปุตตะอยู่ภพมรณะนี่คือให้คุณเสี่ยงเนี่ยพอประมาณ อย่างเช่นซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวเงี้ยอ่ะใบสองใบแค่ก็พอแล้ว นะชุดหนึ่ง ไม่เท่าไหร่หรอก นะครับ หวังอ่ะถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้คือก็ประมาณสักเลขท้าย2ตัวเงี้ย นะ3ตัวเงี้ยโอเคอันนี้ได้นะไม่ได้เสียหายตรงไหนสามารถเสี่ยงได้ นะครับ ถ้าคุณไปรู้เลขอะไรมาคุณไปซื้อเลขนั้นเลยส่วนตัวของคุณ ก็มีโอกาสที่จะถูกด้วยเช่นกัน นะครับ สามารถเสี่ยงได้นะแต่ดาวการเงินของคุณเนี่ยตอนนี้ยังเป็นอริเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับคือถ้าจะให้ดีเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันจะเป็นช่วงปลายปีก็คือวันที่27ธันวาคมไปแล้ว นะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเลยยังไงดีแน่นอนปี64นะอดทนนะครับขอให้มันผ่านพ้นไปได้เถอะนะในดวงชะตานะครับ ในเรื่องของงานวันนี้ก็จะมีความมั่นคงที่ดีนะครับ ต่อมาแล้วก็ต่อไปใช้ไอจงชมยงจริงนะน้องนางเฉยเงย มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยกรรมะกุมรักนะครับคืองานวันนี้ของคุณเนี่ยก็อาจจะมีความรับผิดชอบมีงานเข้ามาและมีคนติดต่อประสานเข้ามานะครับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งในเรื่องของการเงินดาวพระพฤหัสบดีส่งผลให้คุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตา นะครับอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยในการติดต่อประสานงานต่างๆนะ ก็ถือว่าสามารถประคับประคองไปได้ แต่ในด้านของความรักยังไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงคุณเนี่ย ดาวพระเกตุทับกุมลัคนานะครับคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาดี ดาวการเงินวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทอง นะครับขอให้อดทนสู้ต่อไป จะประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตา นะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะอาจจะออกแนวขี้เกียจไปบ้าง นะครับแต่คุณก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่ในวันนี้ คู่ของคุณเนี่ยดูจะดุนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นก็ดุนะแห่แห่แห่ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมนะครับราศีกุมในดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้อุปสรรคปัญหาก็มี นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในเรื่องของการงานก็ถือว่าโดดเด่นสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับการเงินก็ยังถือว่าเรื่อยๆนะก็ยังมีรายจ่ายอยู่นะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนดวงชะตาของคุณเนี่ย วันนี้เด่นเรื่องเงินเรื่องทองเป็นอย่างมาก นะครับในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับคนรักคู่ครองก็ส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือให้คุณประสบผลความสำเร็จมีชื่อเสียงด้วยนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้ว12ราศีนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมเลยนะครับ นะคือไอ้รูปแบบที่อาจารย์จัดเนี่ย นะมันเป็นรูปแบบของปี64นะครับแต่ทนไม่ไหวก็เอามานั่นไว้ก่อน คาบเกี่ยวนะทั้งปี64เดี๋ยวก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนรูปแบบอีก <laughs> รอนิดนึงนะ คือถ้าจะเปลี่ยนหมดทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ไปเลย นะครับมันเปลี่ยนหมดเลยในเรื่องของคำพยากรณ์ต่างๆจะมีสิ่งอะไรมาเสริมเพิ่มเติม ด้วยเช่นกัน นะคุณก็รอติดตามรับชมรับฟังได้ นะครับรวมถึงดวงชะตาของรายเดือนด้วยนะก็จะสั้นลงเข้าใจง่าย นะครับในดวงชะตา โอเค ชึบ อันนี้คนที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับ ชึบ ใบที่2นะ ชึบใบที่3โอเคนะ ให้เวลา10วินะครับเริ่ม เจ๊โง่ซาสีโง่ฉีกป่วยเก้าจับ นะโอเคครบแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟบ10ไม้เท้า นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการงานเพราะงานอาจจะเยอะ ในช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาที่จะใช้จ่ายเรื่องการเงินก็ไม่ได้ลำบากอะไร นะครับในดวงชะตาส่วนในด้านของความรักเนี่ยอาจจะแบกรับภาระ ต่างๆในเรื่องของความรัก นะครับแต่คุณไม่ควรที่จะเรียกร้องอะไรกับคนรักคู่ครองมากจนเกินไปนะครับ โอเคต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ครับ7เหรียญ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานเนี่ยคุณจะมีความรู้ความสามารถที่ดีนะครับและใช้ทักษะที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องถึงจะประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็จะมีรายได้จากผลผลิตที่คุณทำมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องจัดการบัญชีให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลงมือทำงานต่อไป ในเรื่องของความรักนะครับ คุณอาจต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาเรียนรู้ นะครับไปก่อนถึงจะดีนะไม่ควรรีบร้อนนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ครับ เด็กถือถ้วยนะครับ วันนี้ในอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง นะหรืองานเกี่ยวข้องกับการอยู่หลังฉากเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ช่างแต่งหน้านะของสวยของงาม การออกแบบต่างๆ ในเรื่องของการเงินเนี่ย นะครับ คือไม่ค่อยที่จะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ แต่คุณก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะ แต่ก็จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักแบบว่าค่อยเป็นค่อยไป นะไม่ควรที่จะรีบร้อนให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีที่สุดนะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ